ข้อห้าครับคาร์บอนมอนอกไซด์สามารถจับกับฮีมจึงมีผลยับยั้งโดยตรงต่อการหายใจระดับเซลล์ในข้อใด ฮีมคืออะไรครับฮีมเนี่ยมันคือส่วนที่เป็นองค์ประกอบภายในฮีโมโกลบินนะ ตัวนี้ครับคือฮีโมโกลบินและฮีโมโกลบินอยู่ในไหนฮีโมโกลบินอยู่ภายในเซลล์เม็ดเลือดแดงครับการที่เซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ยสามารถมีการกักเก็บออกซิเจนไว้ได้นะครับก็เพราะว่าภายในเซลล์เม็ดเลือดแดงมีฮีโมโกลบินอยู่และภายในฮีโมโกลบินเองก็มีหมู่ฮีมตรงนี้อยู่ครับมีฮีมอยู่นะโอเคนะครับการที่ฮีโมโกลบินเนี่ยมันมีฮีมอยู่ครับมันทำให้สามารถจับกับออกซิเจนเนี่ยในส่วนของฮีมตรงนี้ได้ตรงนี้ครับเป็นจุดที่สามารถเข้าไปจับกับออกซิเจนได้ครับ โอเคนะครับเมื่อฮีโมโกลบินเนี่ยครับมันมีหมู่ฮีมและหมู่ฮีมไปจับกับออกซิเจนตรงนี้ก็เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมเนี่ยเม็ดเลือดแดงครับถึงเป็นจุดที่สามารถกักเก็บออกซิเจนเอาไว้ได้ครับเพราะมีโครงสร้างแบบนี้อยู่นะโอเคนะครับถ้าฮีมเนี่ยจับกับออกซิเจนได้ครับร่างกายเราเนี่ยก็มีโอกาสที่จะสามารถขนส่งออกซิเจนเนี่ยไปยังเนื้อเยื่อส่วนต่างๆของเราและทำให้เกิดการหายใจระดับเซลล์ได้โอเคนะครับการขนส่งออกซิเจนเนี่ยอาศัยหมู่ฮีมตรงนี้นะครับในการช่วยขนส่งออกซิเจนนะ ทีนี้ครับมันอาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้ครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปอยู่ในภาวะที่มีจำนวนนะครับของคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยอยู่กันอย่างหนาแน่นครับมีก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยอยู่กันอย่างหนาแน่นนะถ้าเกิดว่าคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยครับอยู่กันหนาแน่นแล้วเราสูดเนี่ยไอตัวก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เข้าไปครับมีโอกาสครับที่ตัวคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยจะเข้าไปจับกับส่วนของฮีมได้ครับมันสามารถไปแย่งออกซิเจนเนี่ยจับกับฮีมได้นะครับสำหรับคุณสมบัติของคาร์บอนมอนอกไซด์นะ แล้วตัวคาร์บอนมอนอกไซด์เองครับความสามารถที่เข้าไปจับกับฮีมเนี่ยมันสูงกว่าออกซิเจนมากๆครับสามารถไปแย่งจับได้อย่างง่ายดายเลยนะมีโอกาสนะครับที่ตัวหมู่ฮีมนะครับตัวฮีมตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้มีออกซิเจนเข้าไปจับเลยครับจะมีแต่คาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยเข้ามาจับเข้ามาแย่งจับอย่างเดียวไอ้แบบนี้ครับมีโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยขาดก๊าซออกซิเจนได้ครับมีการอาการขาดออกซิเจนได้นะเพราะว่าตรงฮีมเนี่ยครับมันเต็มไปด้วยคาร์บอนมอนอกไซด์ที่เข้าไปแย่งจับเรียบร้อยแล้วครับ โอเคไหมอันนี้ครับก็เลยสามารถมีผลเนี่ยยับยั้งการหายใจระดับเซลล์ของเราได้ครับเพราะว่าเราเนี่ยสูญเสียโอกาสในการรับออกซิเจนเข้าสู่เนื้อเยื่อนะเพราะว่าออกซิเจนเนี่ยไม่สามารถเกาะกับฮีมตรงนี้ได้ โอเคนะครับเราเห็นแล้วนะครับว่าคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยมันไปยับยั้งการหายใจระดับเซลล์ได้ยังไงนะครับมันไปยับยั้งนะครับการรับออกซิเจนของเนื้อเยื่อได้ครับโดยการไปแย่งจับในส่วนของฮีมนะทีนี้การจะตอบเขาว่าไอการที่เราขาดออกซิเจนเนี่ยครับขาดออกซิเจนเพราะว่าไม่สามารถขนส่งออกซิเจนเข้าสู่เนื้อเยื่อได้เนี่ยมันไปยับยั้งกระบวนการหายใจระดับเซลล์ได้ยังไงถ้าให้ตอบหยาบๆเนี่ยคือมันไปยับยั้งกระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอนครับเพราะว่าการถ่ายทอดอิเล็กตรอนเนี่ยมันมีขั้นตอนที่ต้องใช้ออกซิเจนตรงนี้จริงไหมมีบริเวณมีจุดนะครับที่เราต้องมีการใช้ออกซิเจนอยู่ครับที่ส่วนนี้ ขั้นตอนนี้ครับต้องมีการใช้ออกซิเจน ถ้าเกิดว่าเนื้อเยื่อเนี่ยไม่ได้มีการรับออกซิเจนนะ กระบวนการตรงนี้ก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ครับ ขั้นตอนตรงนี้ครับที่ออกซิเจนเนี่ยจะเข้ามารับอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายตรงนี้ครับมันจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ครับโอเคไหมกระบวนการตรงนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะ ไอ้แบบเนี้ยครับคือการยับยั้งกระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอนได้ครับ การตอบแบบหยาบนะครับตอบไปได้เลยครับว่ากระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอนเนี่ยมีการถูกยับยั้งครับ แต่ข้อนี้เขาอยากให้เราเจาะจงเนี่ยครับอธิบายให้ละเอียดกว่านั้นครับ โดยตัว choice เนี่ยเขามีการยกมาเนี่ยครับเป็นสี่ choice ที่เป็นกระบวนการย่อยในแต่ละขั้นตอนของการถ่ายทอดอิเล็กตรอนนะเห็นไหมมีการพูดถึง เอ ที พี synthase มีการพูดถึงการปั๊มโปรตอนครับซึ่งกระบวนการตรงนี้เนี่ยเป็นกระบวนการย่อยภายในการถ่ายทอดอิเล็กตรอนนะ แสดงว่าเขาต้องการให้ระบุนะครับให้ชัดๆโดยตรงไปเลยครับว่าไอการขาดออกซิเจนเนี่ยไปยับยั้งขั้นตอนไหนของการถ่ายทอดอิเล็กตรอนครับไม่ควรตอบนะครับว่าเป็นการยับยั้งการถ่ายทอดอิเล็กตรอนครับอันนี้เนี่ยมันจะหยาบเกินไปครับโอเคไหมข้อนี้ต้องการให้ระบุโดยละเอียดครับ ให้บอกเลยครับว่าโดยตรงเนี่ยไปยับยั้งขั้นตอนไหนนะโอเคครับก็มาดู choice ครับ choice แรกบอกว่าไปยับยั้ง oxidative phosphorylation อันนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันเป็นการเหมารวมที่หยาบเกินไปหน่อยครับเพราะว่าการถ่ายทอดอิเล็กตรอนเนี่ยอาจจะเรียกว่า oxidative phosphorylation ก็ได้ครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นการเหมารวมครับแผนผังกระบวนการตรงนี้ทั้งหมดไปเลยครับอันนี้เนี่ยอาจจะดูเป็นการอธิบายที่หยาบเกินไปครับตัวคำถามเนี่ยต้องการให้เราระบุชี้ชัดโดยตรงเลยครับว่าขาดออกซิเจนไปยับยั้งขั้นตอนไหนนะอันนี้ครับอาจจะไม่ใช่คำตอบครับลองไปเช็คกับ choice อื่นดูนะ choice สองครับบอกว่าไปยับยั้งการทำงานของ เอ ที พี synthase เอ ที พี synthase ครับทำงานในช่วงนี้ใช่ไหมช่วงสุดท้ายตรงนี้ครับที่มีการปั๊มโปรตอนเนี่ยครับผ่าน เอ ที พี synthase แล้วก็เกิดการสร้าง เอ ที พี ขึ้นมา ตรงนี้จริงๆแล้วก็ถือว่ามีการถูกยับยั้งนะเพราะว่าการที่ออกซิเจนเนี่ยครับมีการรับอิเล็กตรอนเข้ามาเนี่ยมันส่งผลในการปั๊มโปรตอนในช่วงนี้ด้วยครับการปั๊มโปรตอนในช่วงนี้ครับมันเกิดขึ้นได้เนี่ยก็เพราะว่ามันมีการรับอิเล็กตรอนเนี่ยครับโดยตัวออกซิเจนครับถึงสามารถเกิดการปั๊มโปรตอนตรงนี้ได้ ถ้าเกิดว่าตรงนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ครับโปรตอนที่ปั๊มเข้ามาเนี่ยก็จะมีปริมาณลดลงครับโปรตอนตรงส่วนนี้เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นครับ อาจจะส่งผลนะครับทำให้การสร้าง เอ ที พี เนี่ยได้รับผลกระทบไปด้วยครับการทำงานของ เอ ที พี synthase เนี่ยอาจจะไม่สามารถสร้าง เอ ที พี ได้มากอย่างที่ควรครับ โอเคนะครับอันนี้ก็ถือว่ามีผลในเชิงทางอ้อมอยู่ครับไม่ใช่ทางโดยตรงนะอันนี้ก็อาจจะไม่ใช่คำตอบซะทีเดียวครับ ส่วนข้อสามครับการรับอิเล็กตรอนโดย เอ็น เอ ดี บวก ช่วงที่มีการถ่ายทอดอิเล็กตรอนเนี่ยมันคือการส่งอิเล็กตรอนนะครับโดย เอ็น เอ ดี เอช ครับเห็นไหมไม่ใช่เรื่องของการรับอิเล็กตรอนโดย เอ็น เอ ดี บวกนะอันนี้เนี่ยถือว่าไม่ใช่ขั้นตอนในการถ่ายทอดอิเล็กตรอนไปเลยครับอันนี้ถือว่าตัดออกได้เลยนะครับ choice นี้นะเพราะว่า การถ่ายทอดอิเล็กตรอนเนี่ยมันคือเรื่องของการที่ เอ็น เอ ดี เอช มีการส่งต่ออิเล็กตรอนครับแล้วกลับคืนเนี่ยสู่รูป เอ็น เอ ดี บวกไม่ใช่ขั้นตอนที่ เอ็น เอ ดี บวกเข้าไปรับอิเล็กตรอนนะครับตรงนี้ดูดีนะไอ้ขั้นตอนที่ เอ็น เอ ดี บวกเนี่ยไปรับอิเล็กตรอนจะอยู่ในพวกไกลโคไลซิสหรือว่าไม่ก็พวก Krebs cycle ครับอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องการรับอิเล็กตรอนครับแต่การถ่ายทอดอิเล็กตรอนเนี่ยมันคือการที่ เอ็น เอ ดี เอช ส่งอิเล็กตรอนแล้วกลับคืนรูปครับกลายเป็น เอ็น เอ ดี บวก เขียนนะครับ choice สามนี่ตัดออกได้เลยครับ ต่อมาครับ choice สี่บอกว่าการปั๊มโปรตอนไปยัง intermembrane space อันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเลยครับสามารถจี้มาได้เลยครับว่าตรงกับขั้นตอนนี้พอดีครับเห็นไหม อันนี้ถือว่าเป็นการเจาะจงได้ถูกต้องมากกว่าแล้วก็อธิบายได้โดยตรงมากกว่านะครับเพราะว่าการที่ออกซิเจนตรงนี้เนี่ยมันขาดแคลนมันส่งผลต่อการปั๊มโปรตอนในจังหวะนี้ได้จริงๆครับเพราะว่าการรับอิเล็กตรอนเนี่ยครับโดยออกซิเจนตรงจุดนี้เนี่ยมันส่งผลต่อการปั๊มโปรตอนนะครับในขั้นตอนนี้นะถ้าเกิดว่าขาดออกซิเจนครับการปั๊มโปรตอนตรงนี้มันก็ไม่เกิดใช่ไหมตามที่เขียนให้ดูนะอันนี้ถือว่าน่าจะดูเจาะจงที่สุดแล้วครับในบรรดา choice ทุก choice นะตอบข้อสี่นะครับข้อสี่น่าจะเป็นข้อที่ถูกต้องที่สุดแล้วครับ โอเคนะครับสำหรับคำถามข้อนี้นะเป็นการให้เราดูนะครับว่าตัวไหนเนี่ยคือคำตอบที่ถูกต้องที่สุดครับเพราะว่า โดยการเช็คดูแล้วเนี่ยครับจะเป็น oxidative phosphorylation หรือว่า เอ ที พี synthase เนี่ยจริงๆแล้วสองตัวนี้ก็ได้รับผลกระทบนะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ผลกระทบโดยตรงครับข้อนี้เนี่ยเขาต้องการอันที่มันได้รับผลกระทบโดยตรงมากที่สุดก็ต้องพูดถึงการปั๊มโปรตอนในจังหวะนี้นะครับอันนี้เนี่ยเรียกว่าได้รับผลกระทบโดยตรงมากที่สุดครับ โอเคนะครับข้อนี้ก็ตอบข้อสี่นะ